นี่คือร้านซูเปอร์มาร์เก็ตของคนตุรกีนะคะ ดิฉันมาที่นี่ก็เพื่อตัวนี้ค่ะ ชอบกินกระเจี๊ยบสีเขียวนี้ เอาไปทำอาหาร เอาไปลวกกินค่ะอร่อย และที่นี่ก็ยังมีผักมากมายให้เลือกนะคะ มีทั้งผักคะน้า แล้วก็ผักกาด แล้วก็ผักฉ่อย บางครั้งก็มีมะละกอบ้านเรา มีบวบ มีผักคล้ายๆบ้านเราค่ะ และแตงกวามีหลายขนาดค่ะ แตงกวาที่นี่มีเล็กๆก็มีนะคะ ที่นี่ร้านตุรกีที่อยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ บางครั้งดิฉันก็อยากแวะมาซื้อผักที่นี่ค่ะ มีผักคล้ายบ้านเราเยอะมาก มีผักเยอะให้เลือกค่ะ นี่คือผักอะไรคะ มีใครรู้มั่งว่าเอาไปทำอะไรกิน เห็นมีแต่ร้านที่ตุรกีมีนะคะ อยากจะซื้อไปลองแต่ไม่รู้ว่าจะทำอะไรกิน ใครรู้ช่วยบอกหน่อยนะคะ นี่ก็คือผักชี ผักชีลาวค่ะ มีทุกวันเลยนะคะผักนี้ เหมือนบ้านเราเลยนะคะผักที่นี่ มีทุกอย่างมีใบโหระพา แต่เป็นโหระพาขาวนะคะนี่ อาทิตย์หนึ่งบางครั้งฉันก็แวะมาที่นี่หลังเลิกงาน แล้วก็มีข้าวมีอะไรด้วยนะที่นี่ข้าวของเมืองไทย ข้าวจัสมิน นี่ก็เป็นมะเขือนะคะ มะเขือ ม่วง มีหลากหลายให้เลือกค่ะ วันนี้ก็มารีวิวร้านตุรกีที่สวิตเซอร์แลนด์ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ให้ด้วยนะคะ